อ่ะเดี๋ยวมารีวิวคันนี้กันนะครับ ลูกค้ามาจอดทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วลูกค้าบอกว่าทำให้หน่อย นะครับ เรื่องระบบรอบเดินเบา แล้วก็คันนี้รถติดแก๊สด้วยนะครับ ติดแก๊สสองระบบแก๊สน้ำมัน แต่น้ำมันใช้ไม่ได้ ลูกค้าบอกว่าทำน้ำมันให้ใช้ได้ แล้วก็เรื่องรอบเดินเบานะครับ แล้วก็อื่นๆ ลูกค้าเขียนรายละเอียดไว้แล้ว <coughs> นะครับ เดี๋ยวมาดู ดูหน้าห้องเครื่องก็ดูอาการเบื้องต้นนะ รถยังไม่ได้ขับ ลูกค้าเพิ่งจอดไว้นะครับ แล้วก็กลับบ้านละ อาการเบื้องต้น ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ พื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็ดูกัน ก็จะมีแวคคัมมาหนึ่งตัวนะครับ เอ๊มีแวคคัมมาหนึ่งตัวแล้วทำไมรอบเดินเบาก็ยังไม่ดีนะครับ แล้วก็จะมี ปลั๊กจานจ่ายยุ่งเหยิง ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีไอ พวกชุดเสื้อวาล์วน้ำนะครับ พวกเนี้ยกระโหลกวาล์วน้ำพวกเนี้ย ผุหมดแล้วนะครับ ผุหมดแล้วนะครับ นี่สายน้ำสายท่อน้ำอะไรต่างๆ เขาก็อุดทิ้งมาหมดแล้วนะครับ พวกท่อ กระโหลกวาล์วน้ำหรือไอ้ตรงลิ้นปีกผีเสื้อเขาก็ไม่ได้ใส่มา ผมต้องไปหาไอ้พวก พวกเสี้ยวาล์ววาล์วน้ำตรงเนี้ยนะครับ ที่ตัวมันอะเพื่อเอาไปเสียบตรงลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ รอบเดินเบาผมก็ต้องพึ่งไอ้ สายน้ำตรงลิ้นปีกผีเสื้อด้วยนะครับ ต้องใช้เดี๋ยวผมหาของใหม่มานะครับ ของใหม่มีขายนะครับ ไอ้พวกที่สนิมกินกิน ที่ผุตามกาลเวลาเนี้ยของใหม่ผมมีขายนะครับ พวกเสียวาล์วน้ำ สี่ จี เอ่อน่าจะเก้าสิบสองนะครับ ไม่เก้าสิบสองก็ เก้าสิบสามนะครับ ก็ตามนี้ดูกันตามนี้นะครับ ก็หลักๆพื้นฐานก็หน้าตาคล้ายเหมือนเก้าสิบสองบ้านเรานะครับ จะมีเครื่องนอกพวก เอ่อหกสามด้วยนะคล้ายๆกัน แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นเก้าสิบสองนะครับ รถติดแก๊สก็ดูกันเอานะครับ ก็ติดแก๊สกับระบบดูด วิธีการ เอาอากาศของแวคคัมก็มันก็ผิดแล้วนะครับ ไปเอา ไอจากฝาวาล์วมาได้ไง เอาเนี่ย มันต้องเอาจากข้างนอกมานะครับ ต้องเอามาจากทางนี้นะครับ ตามหลักความเป็นจริงนะครับ แค่นี้ก็ต่อผิดแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็มาต่อตรงหม้อเอาหม้อลมเบรกอีกนะครับ หนักเลยทีนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันคร่าวๆนะครับ อันนี้มาให้ดูกันคร่าวๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปดู รายละเอียด รายละเอียด รถแต่ละคันอะเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแค่นี้แล้วมันจบนะครับ รายละเอียดนี่แหละคำคำว่าเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านี่แหละ นะครับ เยอะ สตาร์ทแก๊สก็ผมว่ารอบเครื่องถือว่านิ่งอยู่นะ เบิ้ลเบิ้ลอะไร เพราะคันนี้รถใช้แก๊สตลอดนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าใช้น้ำมันไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้ใช้มาสองปีว่างั้นนะครับลูกค้าก็เลยไม่ได้ใช้เขาใช้แก๊สมาตลอดนะครับ ใช้น้ำมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องดูพิจารณาถังก่อนถ้าถังมันเป็นสนิมมากก็แนะนำให้เปลี่ยน หาถังมือสองสวยๆนะครับเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ ถังน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนิมหมดนะครับ ก็รอบเครื่องก็ถือว่าปกตินะครับแต่ถ้าจะเปิดแอร์ เนี่ยรอบก็จะหล่นลงมาอย่างเดียวนะครับจะไม่มีชดเชยให้ละยิ่งเข้าเกียร์อีกยิ่งหนักเลยนะครับ เข้าเกียร์อีก นั่นครับ สั่นเลยตอนนี้นะครับทำให้เครื่องสั่นไปเลยนะครับ ปกติจริงๆแล้วก็ถ้าตบเกียร์ว่างปิดแอร์รอบก็ถือว่าปกติรอบไม่ทรงไม่สั่นไม่อะไรนะครับรอบหนึ่งพันเนี่ย นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีตัวชดเชยรอบให้เขานะครับ เดินเบาของเขาอะได้รอบนิ่งอยู่แต่รถผมไม่ได้ลองขับนะ อันนี้เพิ่งมาจอดนะครับ ก็อาการคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อาการคร่าวๆ อาการคร่าวๆนะรถผมไม่ได้ลองขับ แล้วก็จะมีโช้คลูกค้าบอกให้เปลี่ยนโช้คคู่หลังให้หน่อยอ่ะไม่ไม่ได้ปัญหานะครับปัญหาคือเรื่อง เอ่อ รอบยนต์ รอบเครื่องยนต์นี่แหละนะครับ รอบเครื่องยนต์นี่แหละ เดี๋ยวเก็บรายรายละเอียดให้นะครับ นี่ดูน้ำมันรั่วน้ำมันซึมด้วย ครับแถวเนี้ย น้ำมันรั่วน้ำมันซึมแล้วก็จะมี น้ำหม้อน้ำซึมด้วยเนี่ย น้ำหม้อน้ำเนี่ย ซึมตรงคอด้วย นะครับ ก็รายละเอียดเท่าที่เห็นก็ประมาณนี้รถไม่ได้ลองขับนะครับ แล้วก็จะมีตาน้ำข้างเครื่องด้วยนะคันนี้ผุแล้ว ข้างล่างนะ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ ข้างล่างตาน้ำผุแล้วแต่ยังไม่รั่วนะเนี่ยนะสนิม ตาน้ำเอาเป็นวงๆนะครับสนิมกินแล้ว แต่คันนี้ยังไม่รั่วนะ เนี่ยตาน้ำนะถ้าผมแกะนี่น่าจะน้ำมันน่าจะไหลเลยอะนะครับ โอเครายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆ